ทักทายสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญชมพระสมเด็จหลังกระดาน2บั้งนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เข้าแนวการศึกษานะฮะผงพุทธคุณสวยงามนะครับ ยุบแยกย่นหดเหี่ยวและแห้งนะฮะ สวยงามนะครับ ธรรมชาติ พระแท้ที่ผ่านกาลเวลากว่า 150 ปีนะครับ องค์นี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ รูปลักษณ์นะครับ ได้แก่แบบหลังกระดานร่องรอยที่ปรากฏนะฮะ คือจะเห็นแนวเป็นเส้นขวาง วิ่งเป็นเส้นๆนะครับ ขอบข้างเรียบนะครับ มากบ้างน้อยบ้างนะครับ ลักษณะ คล้ายกับแนว ขวางนะฮะและปรากฏใน ไม้กระดานที่เลื้อยนะฮะจึงสันนิษฐานว่าเป็นใช้แผ่น ไม้ไม่เรียบนะครับ มีของเลื่อยเป็น คลื่นนะครับ ปรากฏอยู่เวลากด แม่พิมพ์นั่นเองด้านหลังนะครับ จึงมีร่องรอยปรากฏให้เห็นนะฮะสวยงามนะครับองค์นี้ พระสมเด็จพิมพ์หลังกระดานองค์นี้นะครับ มีเอกลักษณ์นะครับ เฉพาะองค์นะครับ เข้าพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังเกจรซุ้มนะครับ มีวรรณะมวลสารสีขาวอมนวล พบการแตกลายนะครับ อย่างเป็นธรรมชาติทั้งด้านหน้าและด้านหลังเห็นไหมฮะ ยุบปริแยกย่นธรรมชาตินะครับ อย่างสวยงาม ด้านหลังเป็นริ้วรอยแนวนะครับนี่ เหมือนรอยหนอนด้นนะครับ ที่เรียกว่าหลังกระดานปรากฏริ้วให้เห็นนะครับ ด้านข้างก็ปริแยกธรรมชาติยุบย่นหดเหี่ยวแห้งตามธรรมชาติของที่ พระที่ผ่านกาลเวลาสวยงามนะครับนี่ครับพระครับคิกุนะครับ การยุบตัวเองนะครับของวัตถุปูนปั้นนะครับ ที่แปรสภาพของเหลวเป็นของแข็ง ริ้วรอยธรรมชาติด้านหลัง ของอาจารย์ตรีที่ยัมปวายนะครับ ท่านจำแนกไว้และอธิบายไว้ 8 รูปแบบนะครับ แต่ว่าผมยกตัวอย่างให้ดูองค์นี้ก็แล้วกันนะครับ เช่นรูพลปลายเข็ม รอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับ รอยย่นตะไคร่น้ำนะครับผมหรือฟองเต้าหู้รอยกาบหมากรอยสังขยา รอยลายนิ้วมือและรอยริ้ว ระแหงนะครับ ริ้วรอยเหล่านี้อาจปรากฏมากน้อยแตกต่างกันออกไปนะฮะ ตามพุทธลักษณะที่ผ่านกาลเวลา การพบสัญลักษณ์นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ครูตียัมปวายนะครับ เตือนว่า จะต้องพิจารณาวินิจฉัยอย่างถ้วนถี่มีเหตุมีผลนะครับ เพียงพอที่จะริ้วรอยอันเกิดจากธรรมชาติโดยแท้ นะฮะ ผิวหนึกนุ่มนะครับ ซึ้งตาตามธรรมชาติพระสมเด็จแท้ๆนะครับ แค่ไหนอย่างไรจะพิจารณาและลองสรุปด้วยตาของท่านเองนะครับผม นี่ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ องค์นี้จัดว่าเป็นพระที่มีสภาพสมบูรณ์นะครับ ดูขอบข้าง สวยนะ ปรากฏคราบแป้งเห็นตัวองค์พระหนึกนุ่มตามสูตรผงวิเศษอันมี ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ พุทธคุณ มหาราชทีนิสิงเหนะครับ ปรากฏก้อนขาวคล้ายเม็ดพระธาตุอิฐแดง กวาดเทา กากดำนะครับ และเม็ดเหลืองคล้ายเกสรดอกไม้ เอกลักษณ์สำคัญนะครับ ครบนะองค์นี้ ทั้งเส้นบั้งนะครับ บังคับพิมพ์นะ เส้นบังคับพิมพ์หัวไหล่คลอดนะครับ เขายกสลับกับฐานชั้นแรกเห็นไหมครับ ปรากฏรอยปูไต่นอนด้น ไร้ข้อกังขานะครับ เศษคราบลักนะครับ ถูกต้องตามมาตรฐานสากลนิยมนะ นี่ไม่ได้ ล้างใดๆนะครับ องค์นี้เหี่ยวแห้งเป็นธรรมชาติ ยุบย่นปริแยก ด้านหลังลาย ขวางสองแนวนะครับ โดยใช้แผ่นไม้ ผิวเรียบกดนะครับ นี่มีแร่ทองคำบริสุทธิ์ให้เห็นนะครับ แคลไซต์ขึ้นปกคลุมนี่ผงพุทธคุณนะครับ นี่เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เนื้อปูนขณะที่พิมพ์พระนะครับ หลังจากนั้นจึงใช้กิ่งไม้กด ให้เป็นร่องตื้นๆนะครับ นี่ เนื้อตุบตับนะครับ สวยงามนะครับ สองแนวตามขวางเมื่อนำออก จากแม่พิมพ์นะ มีเส้นเกษานะครับองค์นี้ ตัดขอบแล้วจะมีร่องรอยปริแยกของร่องที่ด้านหลังนะครับ แคลไซต์ขึ้นปกคลุม หนาตึกนะ นี่มีแร่หยกด้วยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ที่สร้างขึ้นในช่วง 2408 ถึง 2414 นะครับ มีแร่เทาให้เห็นนะครับ แร่สมกอผงพุทธคุณคาบลาลักษณ์คาบ ขี้ไคลนะครับ ซึ่งจัดเป็นพระสมเด็จยุคปลายของสมเด็จโตนั่นเอง นอกจากจะใช้แม่พิมพ์พระที่แกะขึ้นโดยช่างหลวงแล้วนะครับ การพิมพ์พระก็มีความประณีตบรรจงทำให้ ได้พระสมเด็จองค์ที่สวยงามนะครับ
Wow.
มีผงพุทธคุณที่มีมิติรูปลักษณะที่งดงามอย่างยิ่งนะครับ โอ้โห ความวิจิตรบรรจงในการพิมพ์พระนั้นไม่มีเฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับ นี่ คราบรักนะครับ แร่ทองคำบริสุทธิ์การหดตัวยุบของมวลสารนะครับ แต่งด้านหน้าด้านหลัง ขณะกดนะ นี่ผงพุทธคุณให้เห็นนะครับ แร่ทองคำบริสุทธิ์ เนื้อปูนลงแม่พิมพ์นะครับ มีการสร้างลวดลายออกมาหลายแบบนั่นเองนะครับผมนี่คือยกตัวอย่างให้ดู นี่ฮะ ดูกันไป พร้อมๆกันนะครับ ภาพประกอบนะครับ เหี่ยวย่นยุบแยกเป็นธรรมชาตินะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หาก ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ